สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฟยฮับอีกเหมือนเดิมนะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมต้องเอาหูฟังมาใส่ตรงนี้ฮะพอดีผมต้องใช้ไมค์จากตัวนี้ฮะไมค์ที่มันสั่งยังไม่มานะฮะ วันนี้ครับมาเล่นเกมเหมือนเดิมครับ ชื่อเกมว่าคำถามกวนทีนชื่อเกมก็บอกนะฮะโคตรออนเลย ครับมาเริ่มกันเลยครับคำถามแรกนะฮะวันนี้ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำอะไรฮะเล่นแต่เกมเลย อะไรเอ่ยทำลวกๆแล้วดูดี สุกี้เหรอวะ ง่ายอยู่ อะไรอยู่บนไอติม ไอติม ไอติม ไม่มีเวลาด้วย แพนด้า น่าจะใช่นะไอติม ไอติมแพนด้าเหรอวะ อ้าว คางคกคางคกขึ้นวอ อะไรวะ อ้าวผิดแล้วเริ่มใหม่เลยเหรอ เอาใหม่ ทำไมเกย์ถึงเป็นครูไม่ได้ เกย์ เกย์ เสียภาพลักษณ์อะ อ้าว เป็นดอกไม้ อะไรของมันวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ดูสิครับว่าจะทำได้สูงสุดกี่ข้อนะฮะ ชิเป็นหลายใคร ฮิตาชิดิฮิตาชิแน่ ซอยอะไรเล็กที่สุด ซอยจนละเอียดดิ สองข้อแล้วสองข้อแล้ว ไก่อะไรเหมือนช้างนี่ไงง่ายๆไก่งวง วัวอะไรเดินไม่ได้ วัวสองหัววัวลืมตีนวัวเนื้อวัวนมวัวลืมตีนไงเดินไม่ได้ กี่ข้อแล้วเนี่ย สี่อ่ะจำไม่ได้เนี่ย หวานเป็นลมขมเป็นอะไร ขม ขม เป็นคนพาไปโรงพยาบาลแล้วกัน เอ้า ถูกเฉยเลย ผมจะทำได้ประมาณ10 ข้อนะครับติดต่อกันดูดีจะได้เปล่า แฮร์รี่พอตเตอร์ชอบสีอะไร แฮร์รี่พอตเตอร์ magic ไงเป็นพ่อมด magic แปลว่าอะไรมายากลอะไรมายาเวทมนต์อะไรเงี้ยสี magic แหมถูกเว้ย เก่งอะไรอย่างนี้เนี่ย กินอะไรสวย กินข้าวดิข้าวสวยไงโอ้อ้าว ไม่ใช่ข้าวสวยเหรอ กินนาลี อ้าว อันนี้เสือกไม่กวนตีน อะไรของมันวะเนี่ย ใน6 ข้อเองสูงสุดละ เอาใหม่เอาใหม่ น้ำอะไรซื้อมาไม่ได้กินเอง กินทีดิกินทีอะไรประมาณนี้ปะ เนี่ยถูก ส้มอะไรเรียนเก่ง ส้มเกรดเอดิเกรดเอไง ง่าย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  บังอะไรนอนไม่ได้ บังกะโลเต็มไงโอ้ ปลาอะไรปากเล็กที่สุด ปลาตะเพียนปลาหมอ ปลานิลปลาบูบู บูผมต้องเอาปลาบูแน่ๆบูบู เอ๊ะไงปลาบู ทำไมต้องปิดประตูตู้เสื้อผ้าเบาๆ อ๋อ กลัวพังมีผ้าห่มมีชุดนอนกลัวลูกตกใจมีชุดนอนอยู่ ชุดนอนเอ๊ะคิดได้ยังไงชุดนอน โอ้โห ขนมอะไรกินแล้วตีหัวแตก ขนมชั้นวะขนมกูเฮ้ยมึงกินทำไมขนมกูล่อแม่งเลย ขนมครกไม่น่าใช่ขนมกล้วย กล้วยไม่น่าจะใช่อะ ขนมเบื้องอะแข็งเหรอ ว่าขนมชั้นเนี่ยขนมกูแดกทำเหี้ยอะไรอย่างงี้ป่ะ หมาอะไรเหมือนหมี เองโอ้คำผวนหมาโคอาลี่ เฮ้ย7แล้ววะ7แล้ววะ มือถือบูทไม่ขึ้นทำไงถึงจะหาย ไม่ต้องทำอะไรถ้าเอาไปซ่อม ลองบูทใหม่ เอาวางไว้หน้าบ้าน บูทไม่ขึ้น เกี่ยวอะไรกันวะ บูทไม่ขึ้นทำไงถึงจะหาย ไม่ต้องทำอะไร เอาไปซ่อม ลองบูทใหม่อีกครั้ง เอาวางไว้หน้าบ้าน อ๋อวางไว้หน้าบ้านเดี๋ยวคนก็มาขโมย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว8แล้วเว้ย เมืองอะไรมีฮีโร่เยอะที่สุด วอชิงตันดีซีไทยเซี่ยงไฮ้พม่าเนี่ยดีซีไง ซูเปอร์แมนแบทแมนอโลมาเฮ้ยไม่ใช่สิไอที่มันว่ายน้ำมันอะไรวะ ที่ว่ายน้ำอะ เหมือนปลาที่มันอยู่ในน้ำอ๋ออควาแมนอโลมาใครบอกมึงมาวะเนี่ย วอชิงตันดีซีเว้ย นี่อ่ะอีกข้อเดียวอีกข้อเดียว มาพิธีกรจัดรายการชอบพักอะไรมากที่สุดพักสักครู่แน่มีจริงๆด้วย เฮ้ย10แล้ววะ เอาละ เกินความคาดหมายละ ทีนี้ก็เอากำไรแล้วกัน ประเทศอะไรใช้เงินเยอะที่สุด ไทย สเปน เบลเยียม อิตาลี แฮะ แฮะ ประเทศอะไรใช้เงินเยอะที่สุด โยงการเมืองวะเนี่ย ตอบประเทศไทยเลย ใช้เงินเยอะ โอ้สเปน อ๋อ สเปนแปลว่าจ่าย แสดงว่ามั่วในประเทศไทยใช้เงินเยอะสุดแล้วกู้ตลอด ไม่เอาไม่เอา การเมืองไม่เอา วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับ ครับยังไงก็ขอให้ติดตามด้วยฮะ เฟยฮับเพจเล็กๆนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งเริ่มนะฮะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าจะทำอะไร แต่ตอนนี้ก็เล่นเกมไปก่อนนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย